ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูปิ่นโต Channel
ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับครูปิ่นโตทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม อ่ะนะครับช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวพาเด็กๆมา The Happy อะไรนี่ อ่ะนี่นะครับ สวนน้ำนะครับ The Happiness นะครับอ่าเด็กว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับเด็กๆว่าช่วยถ่ายให้หน่อยปีสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เก็บไว้ดูหน่อยอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายเด็กๆนะครับไปเข้าไปดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างก็เป็นเหมือนปีที่แล้วนะครับ ที่พามานะครับไปที่เดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเด็กๆครับเก็บภาพให้เด็กก่อนนะครับผม มาก็ มาดูกันนะครับ อ่า เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ทานข้าวนะครับ ข้าวพอดีสั่งแล้วนะครับ เราสั่งให้เด็กๆแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับลูกหลาน ของผู้ปกครองนะครับ ได้กินข้าวอย่าง เต็มที่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับมาเล่นน้ำนะครับ ผมนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเด็กเปลี่ยนชุดนะครับ เรากินข้าวเราดูกันครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพเด็กๆก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยชมคลิปนะครับ สักครู่ครับผมเด็กๆกินข้าวเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดเล่นน้ำเลยนะครับโอเค
อ่าถ้าใครทานข้าวไม่อิ่มขอเติมได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยว ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะ
ถือจานมาด้านนี้เลยนะถ้าใครทานข้าวไม่อิ่ม
คอยดูนะครับ อ่ะเติมได้นะครับ เติมได้นะครับ ไม่อิ่มเติมได้นะจ๊ะ กินให้อิ่มนะ เล่นน้ำได้สนุก อ๋อวางสั่น อ่าคำแพงเข้ามานะครับ นี่ ผู้ส่งเข้าประกวดมาแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับเด็กๆเราจะลงแล้วนะครับ โอ้วินนี่นำหน้าเพื่อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้เด็ก เด็กลงแล้วนะครับผม อ่ะนะครับเด็กๆก็เล่นน้ำแล้วนะครับ ครับเอาผู้หญิงไปก่อนนะครับ อันนี้เชอรี่นะครับ สาวเชอรี่ครูเอง นะครับ สาวเชอรี่นะครับแล้วก็ลงไปแล้วนะครับตอนนั้นก็เป็นผู้ชายนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเด็กๆเล่นนะครับ อ่าก็ไม่ยาวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ เอ่อพอประมาณนะครับพอเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้เด็กนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะถ่ายตอนกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะจบสำหรับคลิปนี้นะครับให้เด็กได้ดูเล่นนะครับผม จ๋า ว่าไงนะ ฮะ เล่นนู้นเหรอได้เล่นสันนู้นก็ได้ สันนู้นเล่นได้ค่ะแต่ว่าห้ามเล่นสันนี้สันนั้นได้ให้เด็กเล่นได้ โอ้ช้างน้ำลงมาแล้ว
วันนี้เนาะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
โอกาสหน้าหวังว่าหรือปีหน้าหวังว่าน้องๆจะได้มาอีกเนาะรุ่นนี้ปไหนแล้วลูก โอ้เราไม่เจอกันแล้วหนูขึ้นระดับมแล้วต้องเป็นรุ่นหลังจากหนูเนาะค่ะถ้าน้องๆอยากมาเที่ยวสวนน้ำเราเปิดบริการทุกอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถนะครับ ก็อาจจะพาเด็กแวะซื้อของสักที่นึงนะครับแล้วก็
ค่ะ
กลับบ้านกัน
ผมยุ่งมากเลยค่ะ
เล่นไม่คุ้มเลยห้าโมงเย็นก็ไม่ห้าโมงเย็นเลย
เจ็บตีนค่ะ เจ็บตีน ครูทายหนูหน่อย ครู ครูหนูจะถ่ายกับเด็กหญิงหวาน
หนึ่งสอง มาถ่ายแล้วตอนกลับดูนี่ หมูหวานถ่ายกับช้างหน่อยไปถ่ายกับช้างเร็ว ถ่ายกับเพื่อนหน่อยเร็วๆหมูหวานเพื่อนหมูหวานเป็นช้าง ระวังรถระวังรถเร็วอ่าโอเคครับนี่คือช่วงสุดท้ายแล้ว ครับผมครับผมนี่ครับ อ่านะครับไปแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะไว้แค่นี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับคลิปนี้ให้เด็กๆเก็บไว้ดูนะครับตอนที่จอไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย